สวัสดีครับ นี่ผู้โบจะมาท่องสุคุณแม่ 5 ถึงแม่ 6 ครับ ถึงแม่ 7 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84 สวัสดีครับ